โอเค มาลองเปิดกันนะครับ
进入蓝牙模式。
อิชูไรยามูชิ ภาษาอะไรครับพี่น้อง อ๋อ นี่เส้นเวลา ตั้งปลุกได้ โอเคครับ ก็ มารีวิวกันเลยนะครับ ซื้อมาสดๆร้อนๆนะครับ ลำโพงบลูทูธครับ นี่ลำโพงบลูทูธ เป็นกระจกได้ด้วยนะครับ ใส่กิ้งเลยข้างหน้านะครับ โอเค มาดูฟังก์ชันมันนะครับ ว่ามีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะครับผมซูมเอามาก่อน โอเคอันดับแรกนะครับก็ เห็นไหมครับเนี่ย ปุ่มเปิดนะฮะ on หรือ play กดค้างไว้นะครับ ค้างไว้
进入蓝牙模式。
โอ้โห ภาษาอะไรครับพี่น้อง ฟังก์ชันแรกนะครับ ก็มีนาฬิกา นี่ LED นาฬิกา ตัวใหญ่พอสมควรนะฮะ ก็ เทียบจากคอมพิวเตอร์นะครับ นี่ ก็ เทียบกับมือถือนะครับ ก็เท่ากับมือถือนะฮะ ก็ถือว่าโอเค ดูได้ชัดเจนนะครับ มีฟังก์ชัน วัดอุณหภูมินะครับ วัดอุณหภูมิรอแป๊บหนึ่งนะครับก็สลับไปโหมดอุณหภูมิ นี่นะครับ 32.3 องศานะครับ โอเค ฟังก์ชันต่อมา ตั้งปลุกได้ด้วยครับ นี่นะครับ time 1นะครับ ตั้งไว้ที่ตี 5นะครับตะกี้เห็นไหมครับ โอเค ตัวนี้เป็นปุ่ม play ตัวนี้ปุ่ม next นะครับ ปุ่ม next ปุ่ม preview นะครับ ตัวนี้เป็นโหมดครับ ตัว M อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ ตัว M โหมดก็คือ
进入收音模式。
โอ้โห ภาษาอะไรครับ โหมด FM นะครับ
时钟模式。
FM อันนี้คืออะไรเอ่ย
进入蓝牙模式。
Bluetooth นะครับ BT Bluetooth
进入收音模式。
ตะกี้น่าจะเป็น
时钟模式。
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็น AUX นะครับ โหมด AUX ด้านข้าง เสียบตรงนี้นะครับ ตรงนี้ มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ โอเค
进入蓝牙模式。
นะครับ
进入收音模式。
นะครับ ปรับแสงได้นี่ครับความสว่างของ LED นะครับ เห็นไหมครับ ไอตัวนี้เอาไว้กดตั้งเวลานะครับ กดเซตตัวนี้แล้วก็เซตสองตัวนี้ในการเลื่อนตั้งเวลานะครับ เมนูต่อมาฟังก์ชันต่อมาที่ผมตะลึงอยู่ ก็คือมันสามารถเชื่อมต่อเข้ากับ คอมพิวเตอร์ครับ แล้วก็ ใช้คอมพิวเตอร์ ในการส่งเสียง มาได้เลยครับ พูดง่ายๆคือมันเป็น sound card ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นคำว่า PC มันเป็น sound card ให้กับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ผมก็งงมาก แล้วก็สามารถส่งเพลงผ่านmicro SD card นะครับ อ๋อ ผมลืมบอกอีกโหมดหนึ่ง มันมีโหมดเล่นเพลงผ่าน micro SD card ด้วยนะครับ เจ๋งอยู่นะครับ เจ๋งเจ๋ง ซาวอยู่ตรงไหนเนาะ ซาว มองไม่เห็น Display อ๋อ อยู่ข้างบน นี่เลยครับ เห็นไหมครับ เป็นไมโครโฟนได้อีกต่างหาก เป็น speaker ได้อีกต่างหาก โอ้โห อะไรจะครบครันขนาดนี้นะครับ อ่ะ ว่าแล้วก็ ลองเปิดเพลงกันเลย ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ผมลด เห็นไหมครับ ลดเสียงจาก คอมพิวเตอร์นะครับ เสียงก็ตรงนี้มันก็
I can see my own silhouette. I'm getting stronger, step by step.
นะครับ
The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town,
ประมาณนี้นะครับ
from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ตรงนี้ เป็นที่
We are heroes tonight.
แกะไม่ออกที่วางมือถือนะครับ ตรงนี้นะ เลื่อนขึ้นมาแล้วสามารถวางมือถือได้นะครับ
We are heroes tonight.
โอ้แน่นจริงๆแกะไม่ออก
Will fly
ออกแล้ว
We are heroes tonight.
นี่ อย่างนี้นะครับ นี่ วางมือถือได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินนะครับ นี่นะครับ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky.
เจลี่ BR21 นะครับ
I
รุ่นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ
listen, I need
เจลี่ <laughs> ภาษาจีน
don't show
นะฮะ
any fear.
โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ
From town to town,
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ
to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
We are.